สบายดีพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่ที่บ่อปลาเนาะ เปิดคลิปแบบเรียวๆเลยเด้อพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งอ้ายเพิ่นสูบสูบน้ำแม่นบ่เอ้ย ไป เดี๋ยวเฮาจะพาพี่น้องมาเลาะเบิ่งบรรยากาศอยู่ใน ในแถวแถว แถวบ่อปลานี่นะพี่น้อง อ่า ตอนนี้อ้ายเพิ่นกำลังอ่า สูบน้ำในบ่ออยู่นะ โอ้นี่ มาเบิ่งบ่อ ปายบ่อใหญ่ใหญ่แท้ใหญ่ว่า เดี๋ยวสิลงลงบ่ลงบ่ สิลงบ่พี่น้อง พี่น้องว่าสิให้น้องทูลงบ่ บ่อเพิ่นใหญ่แฮง ฮั่น ปลาบ่น่ะพี่แดง ปลาบ่น่ะ
ปลาตาย
ปลาตาย
ปลา ปลาเลยนะนะเห็นบอกปลา
ปลา สิลงจะได้เนาะบ่ได้เอาสุดมาสับ อยากลงแต่ว่าไม่ได้เอาชุดมา กางเกงเปลี่ยนมีไหมพี่แดง
พี่เลย
โอ้พี่เพียงพี่เลยเพียงเอวเลยอ่ะ
เลนนะเด้อ
เลน
เออ
ขี้ตก นี่เอาใกล้ๆนี่ เดี๋ยวเอาเอาน่าจะ อันนี้ได้บ่ ตั้งมันตั้งมันนี่มีจากบ่อ
มีห้าบ่ แล้วแห้งไปสองแล้วยังสาม
ดูดดูดไปจากบ่อเลย
สอง
ดูดไปสองบ่อแล้ว บ่อหนึ่งนี่ราคาประมาณเท่าไหร่พี่แดง
ปลาบอกหรือยัง
ป่า
โอ้ประมาณหลายตันเลยห้าหกสิบตันผู้เลย
อ๋อราคาคือสีดีเนาะ
โอ้ยโลนึงจุดไหนบ้างสามสิบห้าบาท
โลละสามสิบห้าบาทตั้งมันเป็นปลายังเนี่ยทั้งหมดนี่
ปลาผสมสี่ห้าสายพันธุ์ผู้ใด
เออ
ปลานิ่นปลาโชปลา ตะเพียนปลายี่สบปลายาว แล้วก็มีปลา หัวโตหรือมีปลาแบนอีกห้าสายพันธุ์
โอ้แล้วแล้วดูดจักมือนี่เอ้ยหมดนี่น้ำนี่หมดนี่
ห้าหัว
ห้ามื้อ
ดูดไปน้ำจับไปน้ำเลยสาร
เออผูกปลา
มีราคา
ตากล้องเบิ้งผูกปลามันวิ่ง มันแบบมันเกิดยังไงมันไปกับน้ำอะเนาะ
มันทวนน้ำเนาะเวลาเขาดูดน้ำมันก็ต้องวิ่งขึ้นเทิงแม่นบ่ มันแล่นขึ้น
อันนี้แหละเอาสิเอาปลานี่นี่แหละเมื่อ เมื่อเห็ดน้ำข้าวปุ้น พี่น้อง ปลาในบ่อนี่แหละ โอ้โหว่าสิเป็นปลาอีหยังนะอ๋อเขาใส่เหือนี่นะเบย
เหือเห็นหยัง
อันนี้คือในการลง
บ่แล้ว
<laughs>
น้ำแห้งเขาก็ต้องใส่เหือเลยเนาะ
อ๋อ เอาแบบย่างไปเลยเนาะ
อ่า
อันคอยว่ามันเป็นปลาที่มันมันน่าจะบ่ตายนะปลานะ ตากล้องเห็นปะตากล้อง
เออมือมือนะผัวค่อยดูดน้ำดูจ้า
ไปเอาไปเก็บผักก่อนบ่ ไปเก็บผักก่อนบ่เพื่ออันนี้แห้ง เพื่ออันนี้แห้งเพื่อบ่อปลาแห้งนะ ไปเก็บผักก่อนไปพี่น้อง
อย่าย่างคอยจะย่างที่เดียว
อ่ะ มากันสองพี่น้อง เอาไปทางไหน อ๋อทางนี้ โอ้ยมีผักบุ้งนำ เอาติดไมค์
ครับ
เผื่อว่า มันน่าจะเข้าและเสียงไม่แน่ใจ
บอก ไปเก็บผัก
อ่า อันนี้
เอาผักอะไรแน่
นี่จะเป็นบ่อปลา อันนี้คือ
ผักบุ้งผัก
อันบ่อปลาที่ยังบ่ได้
ตะไคร้
เกินอย่างบ่
บ่อปลาดุก
บ่อปลาดุกบ่ดีเอ้ย ปลาดุกล้วน
ไปดูกวน
เออ
เลย
ได้จักเดือนแล้วปลาดุกนี่
เออมันได้เรื่อง มันเรื่องมันก็เดือนแล้วบอก
โอ้แปดก็เดือน
ต้นก็ไปหาที่เก้า
เป็นปีผู้บ่เอ้ยเขาก็จังอันนั้น เขาจังดูดเอาไปขายหั่นนะ
เออเป็นปี
เก็บแม่ผักบุ้งพี่
เก็บครับ
มีผักบุ้งมีมักพริกอันนี้ก็คือสามารถที่เอาเก็บไปขายได้บ่ แล้วจะไปขายตลาดอยู่บ่ ฮะ โอ้ยมักแข้งมักบ่แม่นมักแข้งมะเขือคืน มันนี่ควัดได้หรือยังมันนี่ ยังบ่ มันเดือนหนึ่ง
เดี๋ยว
โอ้มันเดือนเดียว โอ้
พี่เอายอดมันมือซุปไหม
หึ บ่เคยกินเลย
เคยกินซุปยอดมันบอก
เดี๋ยวแล้วอยากได้ค่ะ
บ่เคย
จูนมันไม่เคยกิน
ซุปรวมกับผักบุ้งผักปิ้งเนี่ย มีหน่วยเดียวเอาอีกหน่วยนึงคือซุปผักนะ
โอ้
ผักมันเลยนึง เอาวะ เอาคน
เก็บรถเก็บรถ
ให้
ค่อยขอแค่ค่อยอย่าตกอย่าตกนี่ก็พอ
มันมันอะไรเนี่ยทำไมใบมันใหญ่จัง
เขาเอิ้นมันแก้วบ่พี่
มันเดียว
มะพร้าวเด้สาของไผ
เว้าของค่อยเว้าเห็นไหม เห็นบ่เออมาเห็นบ่
เออเราว่าว่าเจ้าของเดียวคันนี้ที่
แล้วแล้วของของเจ้านายพี่แรงนี่อยู่ฝั่งนี้เนาะ
เออ
อ๋อฝั่งนั้นก็จะเป็นอีกเจ้าหนึ่ง เออเจ้านั่นจะเป็นมีแต่เจ้ามะพร้าวเนาะเจ้านั้นเนาะ โอ้เจ้านั้นนิยมแต่มะพร้าวพี่น้อง มะพร้าวมะม่วง เกษตรผสมผสานนะ
ปลูกผักบงแล้วบงเนาะเอาบงก็ตัด
เอาอย่างละนิดละหน่อยก็พอเลยเอ้ย
ก็งามจ้ะนะ
ไปกับเด็ก เด็กน้อยตัด มื้อนั้นก็เอาไปนึ่งกินยอดอันนี้นะนึ่งกินกับแจ่ว
แซ่บอยู่อ่ะ
เฮ็ดก็แซ่บอยู่นะ
สุดยอด พี่แรงเคยได้กินหัวมันอันนี้หรือยังตั้งแต่ปลูก
อันนี้ก็คือแบบเอ้ยปลูกทุกอย่างแม่นบ่ในนี้ก็
มาปลูก เขา
อ๋อ พอได้กินแต่ส่วนหลายนี่ก็ กินเนาะปลูกพอได้กินเองแต่ก็อยู่กันแค่สองคนผัวเมีย
บ่อเขาทำใหม่
ก็ เขาก็มีแบบแม่เขาเอิ้นว่ามีคนสวนหมดเนาะทุก ทุกบ่อหั้นแหละ
โอ้ยก็ค่อยอยู่คนไทยนี่พวกเองนะนะ ค่อยไปหาที่เจ้าค่อย ไปหาที่เจ้าค่อยค่อยค่อยปลูกค่อยกลับมากับส่ำที่เอานะโอ้ยที่ไข่ ปีนะค่อยอยู่นะไปอึดถามที่ดาก็มาเอานะ ผัวอยู่รถเฮาบ่นั่นให้ บ่ปลูกให้จักเม็ด
จะไปก็หกเดือนเนาะ หกห้าหกเดือน
ห้า อืม ไปห้าเดือน
เราก็เฮ็ดเราก็ผู้ชายเราก็เฮ็ดแต่นำบ่อแหล้วเนาะ
อืม
เพราะว่างานเราก็งานหลักเป็นงานแบบเบิ่งปลาเลี้ยงปลา
เราป่านเราสิสนใจเนาะเวียกจ๊อกๆแจ๊กๆอืม
แต่เอื้อยพัด เอื้อยพัดบ่ได้บ่ได้มีงานอิหยังเป็นหลักเนาะ
เวียกเด็ก เวียกผู้หญิงเราบ่สนใจแล้ว เออเอาไม้มาติดใส่ข่อยข้างแน่เนาะบัดนี้เนาะ
แม่น จะได้เว้า
ข่อยเว้าบ่ม่วน
จะได้ยินเสียง
ข่อยเว้าบ่ม่วนก็เสียงข่อยก็ออกนำนี่แหละเนาะ
ออกอยู่
ออกดู
เฮ็ดงานเฮ็ดงานอยู่ในเดือนเท่าไหร่พี่แรงถามเรื่องเงินเดือนได้บัดนี้
เดือนละหมื่นห้า ได้แต่ผัวเด้อค่ะ เมียบ่ได้เด้อค่ะ
โอ้พอกินบ่
พอกินไป
แถวนี้เนาะ
ส่วนหลายเฮาบ่ได้ซื้อเฮาซื้อก็ซื้ออิหยังกับข้าวเพิ่นข้าวเพิ่นซื้อให้เด้ซาน
เออ
ข้าวแก๊สเพิ่นซื้อให้
กลับได้สะ
กับข้าวแล้วเฮาซื้อเอาเอง
อ๋อเขาก็หาเอาแถวนี้เนาะ
เออเวลาจะปูจะปลาเฮาก็ได้กินเฮาก็กินปูกินปลานำบ่นี่เด้
เพราะว่า กินปลาเป็นหลักเบิ่งแล้ว
อือ
อยู่บ่อปลานี่
อ้าวกินไก่กินหมูอะไรเบื่อแล้วเฮาก็ต้องเปลี่ยนกินปลา แม่นบ่
แม่น ปลูกจักเดือนละตะไคร่นี่
ค่อยมา
ตอนเอื้อยมานี่
อืม
ว้าปิดแล้ว
<laughs>
เอื้อยหาก็มา
ค่อยมาว่าเด้อค่อยปลูกน่ะได
เอื้อยหาก็มา ได้จักเดือนแล้ว
ค่อยมาเด้ค่อยปลูก
มาอยู่นี่ได้จักเดือนแล้ว
สามเดือนแล้วบ่
สามเดือนตะไคร่สามเดือนพี่น้อง
อืม
กับผักกับอ่ามันมันแก้วนะก็สามเดือน เอื้อยเพิ่นหาก็มาจากที่ทำงานที่ที่ทำงาน นำกันกับน้องรำทูนนะนะ สามเดือนได้ขนาดนี้อันนี้เพิ่นสิเอาตะไคร่ให้ เอาไปกินอยู่ในกรุงเทพนะ
กิน โอ้บ่มีบ่มีแต่ใบขี้หูดใบขี้หูดตอน เพิ่นดันบ่อใหม่เพิ่นดันทิ่มเบิดเลยใบขี้หูดนะ ใบขี้หูดผักขี้หูดก็บักใหญ่ น้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะเฮาไปเอาถุงมาใส่อีกนะ ถุงพลาสติกนะ
เวลาไปเอาทงให้เด้อ
เขาอยากได้มะม่วงหาวมะนาวโห่นะมันหักบ่หลายปานใดดอก พอได้กินอยู่
บ่บ่เอาหลายดอกเอาสองสามอันนี้
โอ้ยเขากินมื้อละสองลูกสามลูกเขายังเหลือไป
เดี๋ยวหาสีไปเอาว่า มะม่วงหาวมะนาวโห แม่นบ่ชื่อเพิ่น
เบิ่งเด้อเบิ่งลมเด้อ
มะม่วงหาวมะนาวโหกล้วยหยังอันนี้กล้วย กล้วยน้ำว้านะพี่พี่ กล้วยน้ำว้าเพิ่งจะออกลูกนะ
อืมมันหักละกงเลยนะ ย่ามันหัก
อืม หักเลยจะได้บัดตัด โอ้ยตากล้องก็ได้ขออภัยเด้อพี่พี่เด้อ กล้องก็ได้ เอามาถือให้ ถุงอะ
อืม เดี๋ยวซะที่เจ้าสิเอาเมื่อกินจักหน่วย หลายส่ำใดเอาลูก
ผักบุ้งนี่ไปยาวแท้ยาวว่า ไปทั่วหมดเลย อ่านี่จะเป็นบ้าน จะเป็นบ้าน
ที่ว่ามันเป็นบ่อปลาดุกนะ มันเป็นเฮือนได้ตะกี้นะ
ฮะ
ตะกี้มันเป็นเฮือนถ้าเอาถุงไม้ใส่บ่
ใส่เลยใส่เลย
อ๋อ
ใส่เลย
อ๋อเอาไปใส่เลย เอ๊ะ
ก็ลูกใหญ่แท้ อันอันนี้มันสุกเบ่อันตัวสีสีน้ำตาล
อืมอืมสีนี้สุก ออกหวานหวานส้มส้ม
สีน้ำม่วงม่วง ปลาใหญ่แท้ คายคือกันแดนนี่ค่ะพี่น้องเลย
ตัดถิ่มไป มันดูงาม
เดี๋ยวเราเก็บอันนี้ก่อนเด้อพี่น้อง
เด็กมา ตอนทำน้อยๆนะขึ้นหน่วยบางใหญ่นี่ชับมือ
ชิมมะขามป้อมเอ้ยบ่แม่นมะขามยังนะ
มะม่วงหาวมะนาวโอ่
เออมะม่วงหาวมะนาวโห
ลูกใหญ่มากเลยลูกนี้สวยเนาะอ่าลูกนี้สวย
ลูกใหญ่มาก โฟกัส
อ่ะชิม
ทั้งลูกเลย
เป็นไงรสชาติ เป็นไง
เปรี้ยวสุดๆ
อืม มันจุกแต่ว่ามันเปรี้ยว
อ่ะ
ชุกกับเปรี้ยว
แล้วอันดิบอ่ะ อันนี้ดิบใช่ไหม
อันดิบแซ่บกว่า
เหรอ
เออค่อยซีมอันดิบแซ่บกว่า
โอ้ยกรอบเลย
ค่อยมักอันดิบมันกรอบ
อ่ะพี่แรงชิมให้ดูสิ
เหรอ
ๆ
ไปไป
อืม
ค่อย
เปรี้ยว ใช่ไหม
ค่อยหูรสชาติค่อยมาเก็บมากินเท่าไรเชื่อละ
พอแล้วป่ะโอ้ยมันเป็นยางเว้ย
ผัวโอ้ย มีเลยคล้ายๆมาอึ่งเปาะแต่เคยกินว่ะ มาอึ่งเปาะบ้านเฮา
เฮ้ย
เม็ดมันลงคอ
กินเลยพี่
กลืนเลย กลืนเลย
เพียนบอกว่ากินทั้งเม็ดทั้งลูกเลย
อืมมันมีประโยชน์สิเจ้า
อ่ะ ไม่เป็นไรหรอ
มันต้านอีหยังวะ
เพียนบอกว่ามัน
อืมมันต้านอินิมูนอีหยังนี่แหละ
เปรี้ยวมากเว้ยพี่
มันมีต้นเดียวใช่ไหมแม่
ฮะ
อันนี้เม็ดมันเหรอ
ฮะ
อันนี้ต้นเดียวใช่ไหม
มันเข้าคอเราเมื่อกี้
เออมีต้นเดียวบ่คืน มันหาจะเป็นปีนี้ได้นี่
อ่า
ค่อยมาเบิ่ง
อ้าวบ่อปลาเพิ่นปิดแล้ว
ค่อย
เฮ้ยมันมันลงแล้วเหรอ
เพิ่นสิลงแล้วบ่
เออ แล้วลงแล้วได้แล้วลงจากป่าเลย
ไปแล้ว
อุ้ยไปเบิ่ง
เบิ่งได้เจ้า
ไปเบิ่งเพิ่นจับปลาก่อนเด้อพี่น้อง ไปเบิ่งอ้ายเพิ่นจับปลาก่อนมานี่
พอละบ้าหกบกนะ
เออปลาไหลแล้วจะกลับนี่
พอละกะยะ
ดูดแป๊บเดียวนึงเนาะ
เดินเร็วจังเลยครับ
มันป่ามันน้ำมันน้อยเดียวเด้
เอาเนาะ สอนพักสอนงานอ่ะ
สะอ่อนแม่
ค่อยว่าสิพรวนดินแถวนี้ค่อยสิปลูกผักยามหนาว
แล้วเดือนได้สิดูดนี่พี่ล่างปลาดุกเจ้านี่
จักเลยสองสามเดือนเลย
โอ้อีกสองสามเดือนข้างหน้า
เพราะว่ามันยังพลันใหญ่เต็มที่ก็เจ้าก็เจ้าคัดเอาตัวใหญ่ไปแล้วนะหัว
อืม
คัดเอาตัวใหญ่ไปเท่านึงแล้วแหละเขาจะมาปล่อยตัวน้อยไว้บัดนี้
โอ้ เขาก็เอาตัวน้อยมาปล่อยบ่อนี่
เออ
เออแบบคัดเอาใหญ่ไปแล้วเอาน้อยลงคือเก่า
อืม อืมอืมอืม
เลี้ยงต่ออีก น้ำยังเลยหัวค่อยดูดได้ ดูดน้ำบ่อนี้ค่ะ
บัว
เดี๋ยวเราลงบ่อนี้เจ้าเราลงเอาบ่อนี้สิเจ้า บ่อนั้นเราเราลง
นั่นไง
มาพัก
รองเท้าเห็นบอก
นะ
เห็นบ่ปลาขอ
ลงไปสิ
เป็นว่าปลานะ
พี่ลงไปปะพี่ได้หายให้ลงไปจับปลาเลย
จับยังสุดบ่ได้เปลี่ยน
เดี๋ยวมาเปลี่ยน